พิธาโชว์ให้ดูแล้วลอตเตอรี่ของตัวเอง หลังคนแห่ถาม งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 66 เรียกได้ว่ากระแสเรื่องตัวเลขเกี่ยวกับพิธายังคงมาแรงอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกพรรคก้าวไกล ถูกเลขท้ายลอตเตอรี่หมายเลข 30 ในงวดที่ผ่านมา ขณะลงพื้นที่ขอบคุณประชาชนที่ภาคเหนือ ล่าสุดใกล้ถึงวันประกาศผลรางวัล ได้มี Facebook เพจดังโพสต์แคปชั่นว่า เวลาเหลือไม่มากแล้ว คุณพิธามัวทำอะไรอยู่ ทำไมยังไม่โชว์ลอตเตอรี่ โดยหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ถูกแชร์เป็นจำนวนมาก ล่าสุดพิธาก็ได้เข้าไปโพสต์รูปตอบใต้โพสต์ดังกล่าว เป็นภาพขณะชูเลขลอตเตอรี่ในงวดนี้ 971376 สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมาก ในขณะที่ชาวโซเชียลหลายคนต่างขอบคุณ และหลายคนก็บอกว่าหาซื้อเลขนี้ไม่ได้แล้ว